สวัสดีค่ะตำแหน่งต่อไปตำแหน่งที่12 12ก็คือ การเดินทางที่ กับการเดินทาง ไปท่องเที่ยวนะแล้วไปเจอ มือที่สามนะคือตอนนี้แล้วก็คือได้บังเกิด สิ้นสุดจบลง แล้วและเกิดอะไรขึ้น สิ้นสุดจบลงแล้วก็มาขอเริ่มต้นเป็นมิตรภาพกัลยาณมิตรกับคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งคุณที่เคยเป็นบุคคลในครอบครัวที่เคยแต่งงานกันอยู่กินกันเป็นสามีภรรยาเพราะเขารู้แล้วว่าคุณน่ะ คือคู่บุญคู่บารมีคู่แท้ของเขา นะแล้วก็ คุณน่ะคือคุณเก่งมากเลยอ่ะคุณแบบคุณอยู่ได้ยังไงด้วยตัวของคุณเองอ่ะสู้เพียงลำพังอ่ะคุณเก่งคุณแกร่งมาก คือคุณไม่ขอเงินเขาใช้เลยแม้แต่บาทเดียวแต่ผู้คนอื่นที่มาเกาะแกะเขานะคือ เป็นพวกสัมภเวสีอ่ะคือไม่อิ่มบุญสักทีหนึ่งให้เท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอสุดท้ายท้ายที่สุดเขาก็ตื่นรู้ว่าเฮ้ย นี่กูโดนหลอกแล้วเนี่ยโอ้โหมึงโดนเขาหลอกตั้งนานมึงเพิ่งจะฟื้นหมดไปกี่ล้านละมึงถ้าสภาพเนี่ยนะ หมดเยอะ หมดเยอะค่ะผม ก็เพิ่งจะรู้ว่าโอ้คุณเป็นคู่บุญคู่บารมีและคุณก็คือคุณไม่เคยไปขอร้องเรื่องเงินเขาเลยคุณอาจจะเคยขอแต่เขาไม่ให้คุณก็เลยไม่ขออีกเลย <coughs> หรือเขาแค่แบบแกล้งคุณเล่นไง เขาเล่นกับความรู้สึกของคุณใช่ไหมคุณก็เลยจบ คุณก็เลย ตัดขาดกับ คนสภาพแบบนี้ไง สุดท้ายท้ายที่สุดคุณน่ะเหรอ เมื่อคุณจบกับเขาชีวิตของคุณน่ะเหรอ อยากผู้หญิงแกร่ง ขอแกร่งใช่ไหม ข้าวสารที่คิดว่าจะไม่มีกรอกหม้อแต่คุณก็มีค่ะเต็มเลยแต่คุณไม่รู้แต่ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะท่านน่ะแอบเอาไปซ่อนไว้ก่อน ท่านจะลองดูว่าถ้าคุณไม่มีข้าวสารจะกรอกหม้อ ไม่มีที่ซุกหัวนอนคุณไม่มีอะไรเหลือเลยในชีวิต คุณจะไปทางไหนคุณจะไปในทางที่มันผิดศีลหรือไม่ผิดศีล รอดูรอลุ้นว่ามันจะผ่านไหมว่ามันจะผ่านหรือเปล่า ว่าจะ pass the test or not แต่ท้ายที่สุดแล้วคุณก็ผ่านครับผมคุณผ่าน บททดสอบ ของทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับกับสิ่งที่คุณทำ ก็คือ คุณได้ศีลสมาธิคุณได้ศีลห้าคุณได้การที่แบบรักตัวเองเป็นยังไงรักบุคคลอื่นต้องทำอย่างไรรักประมาณไหนทำอย่างไรใช่ไหม คือต้องปฏิเสธรักตัวเองให้เป็น รักเงินของตัวเองให้เป็นเห็นค่าคุณค่าของเงินเห็นคุณค่าในตัวเองอย่าให้ผู้อื่นมาแบบประมาณว่า เป็นมิตรจนประมาณว่าหมาเลียปากอะไรเงี้ยจะไม่เล่นกับหมาหมาเลียปากอะไรเงี้ยท่านไม่อยากให้เป็นแบบนั้นอยากให้แบบผู้คนแบบ เห็นคุณแล้วแบบเกรงคุณเกรงใจคุณทำยังไงให้ผู้คนเกรงใจคุณไม่ใช่ให้ผู้คนแบบเห็นคุณแล้วแบบเหลิงคือกูจะทำอะไรก็ได้เพราะความใจดีของคุณที่คุณไม่ถือสาใช่ไหม อะไรเงี้ยท่านไม่อยากให้แบบให้ผู้คนเหล่านั้นทำแบบนั้นกับคุณไงเพราะคุณใจดีเกินไปกับสิ่งที่คุณไม่ถือสาคือแบบอะไรก็ได้ง่ายๆ จนกระทั่งผู้คนเหล่านั้นก็คือทำร้ายคุณ แต่ผู้คนไม่รู้เขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาได้ทำร้ายคุณนะ มันจะทำให้คุณเขาจะได้จะทำให้เขาเหล่านั้นเห็นถึง อีกอะไรนะ another side อีกด้านหนึ่งของคุณอะว่าคุณอะ เป็นคนยังไงโดยเนื้อแท้จริงอะว่าคุณเป็นคนยังไงแต่เขาเห็นแต่ด้านดีของคุณไง ด้านที่คุณเขาเห็นแต่ด้านความใจดีของคุณเขาก็คิดว่าคุณอะ ไม่สู้คนอ่อนแอไม่สู้คน weak very very weak อะไรเงี้ย คือ แม่งคนคนนี้แม่งไม่สู้คนหรอกอะไรเงี้ยคิดว่าคุณขี้ขลาดอะไรเงี้ย คุณไม่ครับ คุณอะฉลาด ร้ายลึก คุณซ่อนเขี้ยวเล็บไว้ คุณรอที่จะขย้ำเหยื่อเมื่อไหร่ก็ได้แต่คุณไม่ทำครับคุณซ่อนไว้ก่อน คุณมีเชิงครับผมเขาเรียกว่าฉลาดแบบมีเชิงครับผมคุณฉลาดลึกจะบอกให้ ฉลาดแบบเป็นกรดอะเอาสิแต่ผู้คนอื่นเขามองคุณว่าโอ้โห โง่ รอดูคนโง่ๆสิว่าจะทำอะไรได้บ้างว่าจะมีสติปัญญาทำอะไรได้บ้างก็รอดูคนโง่ ต่อไปนะคะว่าคนโง่ๆอย่างเราเนี่ย เราจะสามารถทำอะไรให้พวกเขาน่ะ freak out Come on, time to freak them out. Come on เจอประดิษฐ์ time ที่เราจะต้องโชว์ศักยภาพของเราออกมาแล้วให้พวก ที่ว่าเราโง่ให้ดูนะ ได้เวลาแล้วนะ แสดงตัวตนออกมาซะเลิกซ่อนตัวตนได้แล้วแสดงออกมาได้แล้วค่ะแม่ นั่นแหละ เอาให้มันแบบ หงายท้องตีลังกาไปเลยอะไรเงี้ย เอาแบบแม่ง อะไรวะ คือแบบไปไม่เป็นเอาสิ เดี๋ยวมึงจะได้ไปไม่เป็นเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวแบบคนนี้เขาแสดงศักยภาพออกมานะมึงเดี๋ยวมึงจะรู้ เดี๋ยวมึงจะได้เห็น ว่า the Empress อะ strength the Empress อะเขาเข้ากันนะ The Empress นะโอ้ใจดีค่ะแต่อย่าให้เป็นแบบ อย่าให้แปลงร่างเป็น strength เมื่อไหร่แล้วก็มึงเตรียมตัวโดนพิฆาต ในชีวิตของพวกมึงเหรอ หมายถึงบุคคลในไพ่นะครับผมในเรื่องในไพ่เด้อนั่นแหละเข้าใจนะตรงกัน ไอ้อย่างเงี้ยเหรอ โอ้โหกระเด็นกระดอนครับ บุญบารมีวาสนาก็ไม่มีแล้วยังจะมาเล่นกับ The Empress The Strength มึง เฮ้ยกระโจก เนี่ยแหละเจอไม้ตายเจอภาพไม้ตายแล้วมัน เพราะว่าต่อไปนี้เหรอสิ่งที่เขาทำอะไรกับเขาจะทำนะทำไม่ได้แล้วหมดวาระของพวกเขาแล้วที่เขาจะเล่นเกมใช่ป่ะ คือมันทำไม่ได้แล้วมันหมดแล้วหมดวาระหมด passion แล้ว หมดโปรโมชั่นแล้วไอ้ที่ผ่านมาคือมันเป็นโปรโมชั่นที่ ครูบาอาจารย์ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ The Strength กับ The Empress เขา ท่านจัดสรรไว้ให้แบบพวกเราเนี้ยแบบ เล่นเกมไงประมาณว่าจะดู ก็ดูได้ไงว่า ใครดีใครไม่ดีใครแบบ เป็นมิตรแท้ใครมิตรเทียมใครแบบร้ายใครเกลือเป็นหนอนอะไรอย่างเงี้ยคือท่าน จะให้แบบ เขาเนี่ยอันนี้คนเดียวกันนะ เนี่ยอันนี้คนเดียวกันอันนี้ตอนแปลงร่างค่ะตอนแปลงร่างเป็นนางร้ายนะคะ อย่านะอย่าให้แปลงร่างเป็นนางร้ายนะนี่นะอันนี้ตอนเป็นคนผู้หญิงที่แสนดีนะคะ แปลงร่างแล้วแบบ กูนะกูจะรีบไปไหนวะเนี่ย แปลงร่างเมื่อไหร่ล่ะจ๊ะ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น อย่าให้เขาแปลงร่างเด้อ จุก จุก จุกทั้งแก๊ง นั่นแหละ แก๊งมึงมีกี่ตัว จุกทั้งแก๊งจะบอกให้ นั่นแหละ จุก แล้วจะได้มากราบส้นตีนด้วยแหละจะบอกให้ ทำอะไรเขาไว้อ่ะ คิดว่าเขาไม่มีครูบาอาจารย์ไงทำเขา ครูบาอาจารย์เขามีครูบาอาจารย์เขาแค่ดูไงว่าอยากให้แบบ อยากให้คุณรู้แบบว่าเห็นเนื้อแท้เลยว่าไอ้ผู้คนที่คุณ ห้อมล้อมคุณเนี่ยคือมันตอแหลจนไรเกลือเป็นหนอน คือให้คุณรู้ถึงแก่นแท้ให้คุณเจ็บปวดถึงแก่นแท้คุณจะได้รู้สึกสำนึกแบบว่ารักตัวเองเพราะคุณใจดีเกินท่านเห็นแล้วแบบ ทำไม ใจดี ใจดี ใจดีแบบ นั่นแหละเห็นไหมความที่ใจดีผิดคนอ่ะแล้วมันเป็นยังไงมันก็เป็นโทษมันก็เป็นทุกข์แก่ตัวเรา ต่อชีวิตเราใช่ไหมมันก็บรรลัยใช่ไหมล่ะนั่นแหละ ท่านก็เลย ให้คุณเห็นความเป็นจริงโดยเนื้อแท้ไงนี่ไง เห็นยังล่ะ การที่ใจดีเป็นไงอ่ะก็เห็นนั่นแหละแต่คือ เพราะความใจดีเนาะมันเคยตัวเงี้ย ท่านก็เลยจัดการซะนี่ไง แล้วตอนนี้เหรอ นั่นแหละคิดจะทำอะไรเขาเหรอ ตายไปนะมึงนะพวกมึงนะอย่านะมึงอย่ามาขอส่วนบุญส่วนกุศลกูนะหลายตัวแล้วนะแม่งเกลียดที่นากูตายหาไปแม่งมาขอส่วนบุญส่วนกุศลกูหลายตัวแล้วนะ อย่านะมึงอย่าไปทำสันดานแบบนั้นนะกูไม่ให้นะ กูแช่งแม่งตายรอบสองเลยไปดูดิแม่งไม่ได้ผุดได้ไม่ได้เกิดเลยเอาสิไม่เชื่อมึงลองดู นั่นแหละอย่าต้องศัตรูกับกูนะ กูอยู่ของกูดีๆแล้วนะ นั่นแหละ จำไว้เลยนะ แล้วใครจะเป็นมิตรกับมึงอ่ะนั่นแหละก็ไปหาไอ้พวกหานั่นแหละ หาพวกเวรตะไลนั่นน่ะให้มัน ทำบุญทำทานให้มึงนะนั่นแหละ ทำบุญให้หน่อยใส่บาตรให้หน่อยฝันไปเหอะไอ้พวกหานั่นมันจะทำบุญให้มึง แล้วมันก็แทงข้างหลังพวกมึงเองนั่นแหละแทงกันเองอะไรพวกมึงอ่ะไปดูเถอะ แทงกันเองแล้วมั้งมันกัดกันเองเลยดูดิขัดผลประโยชน์อ่ะ ก็สันดานกันไง เชื่อไม่ได้ กรรมคือการกระทำก็ไม่ใช่อะไรก็ไม่ใช่ประกรรมหรือว่าอะไรความประพฤติ คือ สันดานชั่วๆไง สันดานชั่วเหมือนกันก็เลยนั่นแหละสุดท้ายท้ายที่สุดมันก็จะกัดกันเองนั่นแหละ กัดแขวะกันเอง ไม่เชื่อก็รอดูสิคะ นั่นแหละ นั่นแหละเพราะไม่อยากแย่งอะไร แย่งต่อ แหละไม่อยากจะ นั่นแหละ ความลับไม่มีในโลกหรอกจะบอกให้ ปิดบังเขาไม่ได้หรอก เขารู้หมดนั่นแหละแต่เขาไม่พูด เขาไม่จำเป็นจะต้องไปสู้รบปรบมือกับพวกสวะ ไอ้พวกไอ้เกลือเป็นหนอนอะไรพวกนี้ไม่จำเป็นอ่ะ เก็บมือเก็บไม้เอาไว้ทำแบบอะไรสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐานสร้างบุญสร้างบารมีของเราดีกว่าที่จะไปทำอะไรที่แบบ อะไรแบบนั้นน่ะไร้สาระใช่ปะไม่เกิดประโยชน์ไม่เกิดผล ไม่เกิดบุญบารมีใช่ไหม ไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรแบบนั้นเลยไม่อ่ะ ปล่อยให้พวกมันอ่ะเดี๋ยวมันก็ห้ำหันกันเองนั่นแหละ ขัดผลประโยชน์กันเองไม่เชื่อรอดู เกิดขึ้นแล้วแหละ เป็นไงล่ะ สิ่งของของเขาแต่ว่าคือแย่งชิงไปเพื่ออยากได้อยากขัดผลประโยชน์เขาเพราะคิดว่าเขาโง่เขาไม่สู้ เขาทำอะไรไม่ได้ และไอ้คนของคุณก็แม่งเชียร์ด้วยไปร่วมทีมด้วยเพราะเขารู้ไง ว่าสิ่งนี้จะทำให้คุณเจ็บปวดไงแต่ท้ายที่สุดแล้วเป็นยังไงล่ะสิ่งที่เขาทำให้คุณเจ็บปวด ท้ายที่สุดแล้วเขาคิดว่าสิ่งที่เขาเลือกคือทางที่เขามีความสุขเขาอยู่โดยปราศจากคุณก็ได้แต่ท้ายที่สุดแล้วเขาไม่รู้เลยว่าคุณน่ะคือบุคคลที่ ค้ำดวงเขาทำให้คุณอ่ะทำให้เขาอ่ะคือเขาไม่รู้ว่าคุณอ่ะเป็นคนที่ทำให้เขาแบบมีความเจริญรุ่งเรืองมีความสุข คือคุณเป็นคนที่อะไรวะ ดวงหนุนเขาอ่ะหนุนกับทุกสิ่งอย่างการงานความสุขทุกสิ่งอย่างความสำเร็จของเขานะแต่เขาไม่รู้ไงเขาคิดว่าคุณอ่ะเป็น ตัวเสนียดตัวที่แบบทำให้คุณอ่ะทำให้เขาอ่ะมีความทุกข์ไม่มีความสุขเขาก็เลยไปเลือกสิ่งที่แบบ แสงสีเสียงสดใสนั่นแหละสุดท้ายเป็นไงล่ะ แสงสีเสียงสดใสนั่นแหละ entertain เขาแล้วเป็นไงล่ะ นั่นแหละก็คือกรรม ก็เรียกว่ามองไม่เห็น คือมองไม่เห็นคุณอะ ทั้งที่คุณเป็นเพชรอะแต่มองไม่เห็นคุณ แต่ไปมองเห็นกรวด เห็นพวกเศษแก้วอะไรพวกเนี้ยที่มันรอที่แบบจะบาดคอเนี่ย คือคิดว่าเป็นเพชรไงก็เลยไปเลือก นั่นแหละ ตอนนี้เหรอนี่แหละเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอะไรนะ ท่านให้บททดสอบของชีวิตคู่ไงว่าจะผ่านไหม จะผ่านการเป็นคู่ครองกันไหมอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายก็ พลาดบุคคลนี้ก็คือพลาดไม่ผ่าน ต่อไปนี้ความรักแท้เขาจะหาจากใครไม่ได้อีกแล้วเขาจะเจอแต่ผู้คนที่หลอกลวงเข้ามาหลอกลวงผลประโยชน์แค่นั้นแหละความจริงใจไม่มี แล้วก็เกิดขึ้นแล้วเขาก็เห็นแล้วแล้วเขาก็อยากกลับมาแต่ก็มันก็กลับมาไม่ได้ แล้วก็ทำท่าไปประมาณว่า ทำเป็นประมาณว่าเอ้ย ฉันอยู่ได้ฉันไม่ได้รักผู้หญิงคนนี้อะไรเงี้ยคือแต่ในใจเขาว่าทุกข์ตรมขนาดไหนทุกข์ตรมคือเขารู้ทุกสิ่งอย่างว่า คุณน่ะคือคนที่ดีที่สุดแต่คือมันพลาดไปแล้วเขาก็ไม่อยากให้คนอื่นเห็นว่าเขาอะเสียดายคุณ พยายามปกปิดตัวเองปกปิดความรู้สึกตัวเขาเองอะนะ อ่ะแล้วแต่ทำอะไรก็ทำไป นะ เห็นไหมรักใครก็ คนมารักจริงอะเนาะต่อให้ผู้หญิงแก้ผ้าอยู่ตรงหน้าใช่ปะ มันก็ไม่กระโดดเข้าไปทับหรอกใช่ปะล่ะ จริงปะล่ะ แม่อย่างเราก็มองผู้ชายก็มองแบบ ก็มองไปอย่างนั้นนะว่าก็มองแบบอันนี้มันก็หล่อนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็มองอันนี้มันก็ ก็มีกล้ามหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็มองก็แค่มองแต่ไม่ได้คิดอะไรไปมากกว่านั้น ถ้าคิดมากกว่านั้นเหรอกูก็เลิกกับผัวแล้วกูก็ รอให้เลิกกับผัวก่อนแล้วกูเข้าไปเอามึงแล้วกันจบแค่นั้นทีเดียว ถ้ารักจริงอ่ะก็แค่นั้นไงไม่ต้องแอบอ่ะ คุยกันตรงๆไปเลยจบ นั่นแหละแค่นั้นเองไม่เห็นต้องไปแอบเลย ที่รัก ใช่ไหม ไม่รู้เว้ยไปดีกว่าอ่ะแค่นี้แหละ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมใดๆก็ขอเข้ามาขออภัยนะคะ ถูกผิดพูดไม่ถูกจริตใครก็ขอเข้ามาขออภัยค่ะ แล้วก็พยายามเป็นตัวของตัวเองนะจะให้เราแบบกระแดะ แกล้งเสแสร้งเราก็ทำไม่ได้อันนี้เป็นตัวตนของเราจริงๆที่สื่อออกไปเนาะ ก็เป็นคนแค่นี้ก็ประถมหกเนาะ ก็อย่าถือสาอะไรมากมายนะครับท่านเจ้าค่ะคือ นั่นแหละแต่อยากจะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไปก็ไม่ว่ากันเอาที่ท่านสบายใจ ก็ขอบคุณที่เมตตาเอ็นดูเข้ามารับชมรับดู <laughs> แล้วก็ ขอทุกท่าน บุญที่ข้าพเจ้าทำก็ขอทุกท่านมีส่วนร่วมในผลบุญบารมีนี้ของข้าพเจ้าด้วยทุกท่านที่เข้ามาดูมาชม ทุกคนที่เป็นมิตรกับข้าพเจ้านะ ใครที่มันอิจฉาริษยาอะไรก็แล้วแต่ ทำไม่ดีก็ ผลบุญนี้ก็จะไม่บังเกิดกับพวกมึงนะเว้ยเฮ้ยเฉพาะคนที่ดีนะครับ จิตใจบริสุทธิ์บุญนี้เอาไปเลยจิตใจไม่บริสุทธิ์มาไม่ดีอิจฉาริษยาเข้ามาดูทุกแขวะ อะไรก็แล้วแต่ บุญนี้ก็จะไม่บังเกิดกับมึง อันนี้พูดในเรื่องจริง เพราะบุญบาปโกหกกันไม่ได้ครับผมขี้โกงเอากันไม่ได้มันโกงเอาไม่ได้ มันไม่ใช่โลกมนุษย์ที่จะขี้โกงอะไรก็ได้พูดโกหกอะไรก็ได้เพื่อที่จะอยากได้สิ่งที่อยากได้อันนี้มันบุญบารมีนะจ๊ะ นั่นแหละ พูดปดโกหกมดเท็จเมื่อไหร่บุญก็ไม่บังเกิด เข้าใจบ่อ่ะไปแล้ว I am Mogo ต้องไปแล้วนะคะคนสวยๆ ต้องไปแล้วค่ะไปอาบน้ำค่ะ คนสวยยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับผม ธุระเยอะค่ะ คืองานต้องมาก่อนการอาบน้ำค่ะ ยังไงก็ให้ได้ทำงานก่อนสภาพจะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรไม่มีผัวค่ะไม่มีใครมาจุ๊บมาจูบไม่มีใครมากอดไม่เป็นไรค่ะ เน่ายังไงก็อยู่ได้ค่ะคนเดียวไม่มีผัว ถ้ามีผัวแล้วมันทุกข์ก็อยู่คนเดียวเถอะว่าเฮ้ยนะเนาะ ใครก็เร็วเต้ ดูสภาพเนี่ย โอ้ตอน แบบ ตอนมีตังค์แล้วมีแต่คนเข้าหาไง ตอนนี้เหรอ เฮ้ยข้าวสารฉันมีนะแต่ว่าท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเอาไปซ่อนไว้เล่นซ่อนแอบกันอยู่ แต่ท่านก็จะส่งมอบคืนแล้ว วันนี้แหละคือตอนนี้แหละนั่นแหละเอาไปแล้วไปแล้วเด้อไปจริงแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะขอขมาขออภัยวาจาใดไม่สุภาพไม่เหมาะไม่ควรนะขอขมาขออภัยผู้ใหญ่นะครับถ้าเข้ามาดูก็อย่าถือสานะคะกับคำพูดคำจาสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ไม่เหมาะไม่ควร ที่สื่อออกไปก็คือไม่ได้มีเจตนาที่จะก้าวล่วงท่านแต่อย่างใดนะคะผม ขอบคุณที่เมตตาเอ็นดูนะคะขอบคุณค่ะ